ต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพี่คุณน้องนะคะ สงบเงียบแล้วก็เป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้ทุกคนก็น่าจะชอบอะไรที่คล้ายๆแมวเหมือนกันนะคะ โอ้ยไม่อยากจะจินตนาการเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามีหิมะตกเนี่ยมันจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ทุกคนค่ะนั่นไงคะข้างบนนั้นนะคะ เป็นบ้านในฝันของแมวนะคะ แมวเนี่ยจะเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ จะเป็นลูกเรือเนี่ยไปนานสักแค่ไหนนะคะ เป็นหมออยู่นะคะ แล้วก็ชอบบินมากนะคะ คือการบินอาจจะเป็น passion ของเขาด้วยเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เรียนเก่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า Wunderschönen guten Morgen, liebe Gäste, und herzlich willkommen an Bord. Bitte bedauern Sie Ihre Handgepäck und immer möglich unter dem vor dem Sitz, da der Platz in dem Gepäckablage limitiert ist. สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แมวอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะทุกคน แต่อยู่เมืองไหนเนี่ยไม่ทราบนะคะ เพราะว่าพอ landing ปุ๊บนะคะ แมวก็เอากระเป๋าลูกเรือนะคะ ไปเก็บไว้ที่โรงแรมนะคะ แล้วก็กระโดดขึ้นรถไฟมาเลยค่ะ นั่งมาเรื่อยๆนะคะ พอ1ชั่วโมงปุ๊บก็ลงตรงนั้นมาถึงหมู่บ้านนี้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าหมู่บ้านชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเดินไปแล้วจะบอกทุกๆคนนะคะว่าชื่ออะไรนะคะ ตอนนี้หิวค่ะทุกคนค่ะ ก็เลย ต้องซื้อสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็น้ำนะคะ นี่ไม่ได้เอากระเป๋ามาด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราเดินมาเรื่อยๆค่ะทุกคน โบสถ์นี้นะคะ น่าจะเป็นโบสถ์ของหมู่บ้านนะคะ โอ้ เข้าไปได้ใช่ไหมอะ โบสถ์สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย โบสถ์สวยงามมากเลยอะ ต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพี่คุณน้องนะคะ คือโบสถ์นี้สวยมากจริงๆค่ะแมวไม่รู้ว่าเข้าไปข้างในได้ไหม เดี๋ยวแมวจะลองเข้าไปข้างในดูนะคะ ทุกคน ถ้าเข้าไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่า วันนี้เนี่ยคือเป็นทริปที่แบบว่า จับพลัดจับผลูจริงๆค่ะ ทุกคนค่ะแมวหาข้อมูลมาแล้วนะคะ เมืองนี้นะคะ ชื่อเมืองทังเจนนะคะ ถ้าเป็นภาษาเยอรมันอาจจะออกเสียงว่าทังเงนนะคะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าภาษานอกเนี่ยออกเสียงว่ายังไงนะคะ ทุกคนคือนั่งรถไฟมาเรื่อยๆนะคะ พอเห็นว่ามีทะเลสาบสวยๆเนี่ยแมวก็เลยหยุด stop นะคะ แล้วก็ซื้อ ของว่างตุนไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้นะคะแมวจะกลับไปกินร้านอาหารไทยที่แมวมาบ่อยๆนะคะ เมืองนี้นะคะทุกคนครั้งแรกแล้วก็มาแบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ คือเป็นเมืองที่น่ารักมากนะคะ เท่าที่เดินดูนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชื่นชอบแบบว่าเมืองเล็กๆนะคะ เงียบๆนะคะ สงบเงียบแล้วก็เป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้ทุกคนก็น่าจะชอบอะไรที่คล้ายๆแมวเหมือนกันนะคะ คือเช่นเคยค่ะคลิปนี้นะคะ ไม่ได้เป็นคลิปที่เตรียมตัวใด ๆ เลยนะคะ ก็คือเดินทางปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะอ๋อรู้วันรุ่งขึ้นว่าจะพักที่ไหน โอเคก็แพ็คแพ็คแพ็คกระเป๋าไปนะคะ แล้วก็กระโดดขึ้นรถไฟไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแมวจะเดินไปตามทางนะคะ เดินไปตามทางนี้เลยนะคะ ซึ่งทางนี้นะคะเป็นทางที่จะไปโผล่ใจกลางหมู่บ้านค่ะทุกคนแล้วก็จะไปเห็นทะเลสาบนะคะข้างหน้านะคะแมวไม่รู้ว่าเป็นทะเลสาบหรือว่าเป็น ทะเลจริงๆนะคะ เพราะว่าที่นอร์เวย์เนี่ยคือเรามีทั้งทะเลสาบแล้วก็มีทั้ง ทะเลที่เป็นทะเลจริงๆอะนะคะ ที่เป็นฟยอสเนาะซึ่งบางครั้งเนี่ยแมวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนเนี่ยเป็นที่ไหนนะคะ เดี๋ยวแมวจะลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าเท่าที่เห็นนะคะ น่ารัก ยกตัวอย่างเช่นบ้านหลังนี้ค่ะทุกคน นี่ สีเขียวนะคะขี้ม้านะคะ เป็น สีที่เราชื่นชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะเป็น row house นะคะ เป็น สีแดงๆนะคะทุกคน ดูสิความน่ารักอะความน่ารักมากเลยอะ ไปซื้อผลไม้เมื่อกี้นะคะ ก็ คุณป้าขายของนะคะ ไม่พูดภาษาอังกฤษด้วยอะรู้สึกหลุดมาเหมือนอยู่กับอีกโลกใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ หลุดมาใน another world คือสวิตเซอร์แลนด์เราก็สวยนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยก็สวยแบบคนละแบบกับเรานะคะทุกคน ธงนอร์เวย์นะคะ ประดับอยู่ที่ไม่ปลิวนะคะ เนี่ยน่ารักมากเลยอะ บ้านของสแกนดิเนเวียนะคะก็จะเป็นสีๆแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนตัวแมวเนี่ยแมวมองว่า น่ารักมากจริงๆเลยดูสิคะหลังนั้นน่ะ โอ้ยน่ารักมากเลย นี่นะคะ ทางนี้นะคะก็คือทางที่แมวไปซื้อผลไม้เมื่อกี้นะคะสตรอเบอรี่นะคะอันนี้นะคะ ซื้อสตรอเบอรี่มา1กล่องนะคะแล้วก็ ซื้อน้ำมาด้วยนะคะ ทุกคนค่ะอย่าเบื่อกันนะคะ เหมือนที่บอกไปค่ะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มี ต้นสายปลายเหตุไม่ได้มีที่มาที่ไปใด ๆ เลยนะคะ คือมาทำงานนะคะแล้วก็กระโดดขึ้นรถไฟมาเหมือนที่บอกไปนะคะทริปนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยแมวเนี่ยไป ทำงานนะคะแมวบินไปที่มิวนิกก่อนนะคะทุกคนแล้วก็บินมาที่นี่นะคะที่นอร์เวย์นะคะ สนามบิน oslo นะคะ แล้วแมวก็จะพักที่นี่นะคะ1คืนนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตาม กฎหมายนะคะของที่นี่นะคะ ก็จะต้องได้รับการพักผ่อนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าทริปนี้เนี่ยแมวก็จะได้พักทั้งหมดนะคะ 18 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ทุกคน บางประเทศเนี่ยก็จะได้พักแป๊บเดียวค่ะ ส่วนบางประเทศเนี่ยก็จะได้พักนานหน่อยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ตารางการบินนะคะ แต่ว่าจะไม่มีการต่ำกว่า 12 ชั่วโมงแน่นอนนะคะ นี่คือ regular นี่คือ เป็น minimum rest ของ crew เราในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ละบ้านในฝันมากเลยอ่ะ บ้านหลังนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิเป็นแบบว่าเป็นบ้านในฝันมากเลยนะ มีแบบ สนามหญ้าเล็กๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะฝั่งตรงกันข้ามนะคะ เป็นทะเลสาบค่ะทุกคน น่ารักมากเลย จริงๆแล้วบ้านหลังนี้ก็น่ารักนะ แต่ว่าแมวชอบบ้านสีสว่างๆหน่อยอะสีแดงเข้มๆก็ได้ สีเขียวเข้มๆก็ได้นะคะ หรือว่าสีขาวเหมือนที่ บ้านเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยก็น่ารักโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อยากจะรู้จังเลยค่ะว่าเมืองนี้มีคนไทยอยู่ไหมเนี่ยถ้ามีคนไทยอยู่นะคือจะไปทักทายนะคะ ปราศัยนะคะ แล้วก็คราวหน้านะคะ ถ้าเวลามาเนี่ยก็จะเอาของมาฝากพี่ๆเขาด้วยนะคะ โหธรรมชาติมาก โอ้ยบ้านหลังนี้ก็น่ารักค่ะทุกคน หลังนี้ก็น่ารักอีกแล้วว่า โอ้ยไม่อยากจะจินตนาการเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามีหิมะตกเนี่ยมันจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ทุกคนค่ะนั่นไงคะข้างบนนั้นนะคะ เป็นบ้านในฝันของแมวนะคะ ขาวหลังคาแดงนะคะ หลังนี้ก็น่ารัก หลังนี้เนี่ยคือใหญ่โตอลังการมาก หลังนี้เนี่ยคือสำหรับครอบครัวนะคะสองครอบครัวนะคะ โอ้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ถ้าหิมะตกคือต้องแบบว่า แน่นอนนะอันนั้นน่าจะเป็นบ้านเด็กเล่นนะนั่นน่ะ เนี่ย น่าจะใช่แน่ๆเลยอ่ะ มีตรงนั้นด้วย นี่นะคะ น่าจะเป็นบ้านเด็กเล่นนะคะเนี่ย น่ารักมากเลยค่ะทุกคน น่าจะ belong to บ้านหลังนี้นะคะ โอ้ถ้าหิมะตกอะแมวคิดว่าคือแถวนี้ต้องขาวโพลนไปหมดเลยแน่ๆเลยอะ โอ้ยสวยจัง ไปค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งนะคะ ริมทะเลสาบข้างล่างนะคะ ทะเลสาบหรือว่าทะเลก็ไม่รู้โอ๊ยยังหาข้อมูลไม่ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาจะมาเม้าท์มอยให้กับทุกคนฟังด้วยนะคะ ว่า flight วันนี้ของแมวเป็นยังไงบ้างนะคะ ประสบการณ์ลูกเรือมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้กับทุกคนฟังอีกเช่นเดิมเลยนะคะ โอ้โห ตั้งแต่เดินมาเนี่ยเพิ่งเห็นคนขับรถดูสิ เพิ่งเห็นคนขับรถหนึ่งคัน หมู่บ้านนี้น่ารักมากอะทุกคนค่ะ โอ้ตายแล้ว เนื่องจาก oslo เนี่ยแมวมาหลายรอบแล้วแมวก็พาเที่ยวไม่รู้จะพาเที่ยวยังไงแล้วนะคะทุกคนค่ะ ดังนั้นนะคะคลิปนี้นะคะจะไม่ได้พาเที่ยวเมืองหลวง oslo อีกแล้วนะคะแต่จะเป็นการนั่งรถไฟแล้วก็ไปโผล่ที่ไหนก็เมาท์มอยตรงนั้นนะคะคิดเรื่องอะไรออกก็เมาท์มอยตรงนั้นนะคะ ดังนั้นใครอยากจะดูคลิป เมือง oslo เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ย้อนกลับไปรับชมกันได้นะคะ เรามาถึง ทะเลสาบ กันแล้วนะคะทุกคนค่ะขอเรียกว่าทะเลสาบไปเลยก็แล้วกันนะคะนี่ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณที่ปิ้งย่าง บาร์บีคิวนะคะเป็นของสาธารณะนะคะใกล้ๆกันนะคะก็มี นี่ค่ะสนามเด็กเล่นด้วยนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะทุกคนค่ะ โหบรรยากาศดีมากเลยอะบรรยากาศเป็นฟยอร์ดฟยอร์ดนอร์เวย์นอร์เวย์ สวยงามมากเลยค่ะแล้วก็บ้าน ทุกหลังนะคะที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะทุกคน อยู่บนเนินนะคะ โหสวยงามมากจริงๆนะคะเดี๋ยวแมวหาที่นั่งก่อนนะคะทุกคนลมอาจจะพัดนิดหน่อยนะคะเราไม่ได้เอา อะไรมาด้วยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะนี่ค่ะเจอที่นั่งแล้วค่ะ ไม่ได้เอาไมโครโฟนไม่ได้เอาอะไรมาด้วยนะคะทุกคนก็คิดว่า น่าจะ เอากันตามแบบนี้กันละกันนะคะตามอัตภาพนะคะขอนั่งข้างล่างแล้วกันค่ะทุกคนค่ะจอยๆเป็น feel แบบว่าจอยๆนะคะเป็น feel แบบว่า ชิลๆเป็น feel แบบว่ามาตาก อากาศนะคะมาตากแดดนะคะทุกคนดูสิคะเนี่ยบางทีนะคะการนั่งรถไฟออกมาโดยไร้จุดหมายแบบนี้นะคะไปเรื่อยนะคะก็อาจจะเจออะไรที่มันสวยงามได้นะคะแบบนี้นะคะคือแมวชอบแบบนี้มากเลยอะรู้สึกแบบ ประทับใจรู้สึกแบบได้อยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็ได้คิดอะไรหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอนาคตนะคะเรื่องการเกษียณเรื่องการไปเที่ยวการวางแผนต่างๆนะคะคุณพ่อคุณแม่สุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดไปเรื่อยเปื่อยค่ะอย่างตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครถามแมวนะคะว่าแมวเนี่ยจะเป็นแอร์โฮสเตสนะคะจะเป็นลูกเรือเนี่ยไปนานสักแค่ไหนนะคะคือแมวจะบอกกับทุกๆคนแบบนี้ว่าแมวเนี่ยเคยเห็นรุ่นพี่ลูกเรือนะคะที่ทำงานในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะคือหลายๆคนนะคะก็ยังบินอยู่นะคะยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยแมวบินมากับเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งนะคะจริงๆแล้วเขาจะบอกรุ่นน้องหรอก็ไม่ใช่เขาเป็นรุ่นพี่ในสายงานแต่ว่าเขาอายุน้อยกว่าแมวนะคะเขาน่าจะอายุประมาณ30อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน้องคนนี้จบการบัญชีมานะคะแล้วก็อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสด้วยนะคะดังนั้นคือน้องเขาก็เลยสมัครงานมาเป็นแอร์โฮสเตสก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ย ก็เข้าไปพูดคุยกับทาง HR ว่าเนี่ยอยากจะทำงานแอร์โฮสเตสน้อยลงนะคะแล้วก็อยากจะ ทำเกี่ยวกับด้านที่ตัวเองเรียนจบมานะคะ ทาง HR เนี่ยเขาก็เลยเปิดโอกาสนะคะ ให้ลองเข้าไปฝึกงานดูนะคะ ลองเข้าไปเป็นผู้ช่วยแผนกบัญชีดูนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ย น้องคนนี้นะคะ ก็บินอาทิตย์ละ 2 วันค่ะ แล้วก็ทำงานออฟฟิศนะคะ อยู่อาทิตย์ละ 3 วันนะคะ ตกใจมากเลยอะ เครื่องตัดหญ้า robot ฉันตกใจหมด ฉันนึกว่าใครเดินมาเมาท์มอยกับฉัน นึกว่าใครเดินตามมาจาก ที่ที่เปิดคลิปเมื่อกี้หรือเปล่านะคะ ก็ เมาท์มอยกันต่อนะคะ ก็คือว่าน้องคนนี้นะคะก็จะทำงานแบบนี้นะคะ 2 วันมาบินนะคะ 3 วันเนี่ยไปทำออฟฟิศนะคะ แล้วแมวก็รู้จักพี่ๆลูกเรืออีกหลาย ๆ คนเลยนะคะ ที่แบบบินอาทิตย์ละวันก็มีนะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยไปทำงานออฟฟิศนะคะ หรือบางคนเนี่ยไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับ aviation industry ไม่เกี่ยวกับ airline ใดๆเลยนะคะ คือมาทำงานแค่ 2 วันนะคะ แล้วก็อีก 2 หรือ 3 วันเนี่ยไปทำอาชีพอื่นเลยนะคะ ที่เคยบินมานะคะที่มีนะคะก็มีหมอเนี่ย2คนนะคะที่แบบว่าเป็นหมออยู่นะคะ แล้วก็ชอบบินมากนะคะ คือการบินอาจจะเป็น passion ของเขาด้วยเนาะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เรียนเก่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า มีอาชีพหลักเนี่ยเป็นหมอนะคะ ก็คืออยู่โรงพยาบาลเนี่ย 3 วันนะคะ แล้วก็มาบินเนี่ย1วันนะคะ ก็ happy ดีนะคะ เวลาประชุมกันหรือว่ามีbriefing บนโต๊ะกันเนี่ย แล้วมีแบบว่า topic ที่เกี่ยวกับว่า emergency อะไรใด ๆ เนี่ยก็คือนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวกับ topic นี้ก็จะดีใจนะคะ ที่มีหมอมีพยาบาลมาด้วยนะคะ มีพยาบาลด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีนักเรียนด้วยเหมือนกันนะคะ ที่นี่นะคะ เปิดโอกาสให้กับนักเรียนด้วยนะคะ คือนักเรียนเนี่ยจะทำงานเพียงแค่ช่วงปิดเทอมนะคะ แต่ว่าปิดเทอมนี้ก็จะต้องอยู่ใน contract 6 เดือนนะคะ ซึ่ง 6 เดือนนี้เนี่ยก็จะต้องทำ contract แล้วก็จะต้องทำเรื่องกับโรงเรียนด้วยนะคะ ว่าเออเด็กที่เรียนเกี่ยวกับการบริการเนี่ยมาฝึกงานเป็นแอร์โฮสเตสนะ มาฝึกงานเป็นสจ๊วตนะ แล้วทางสายการบินเนี่ยก็จะออกใบรับรองการทำงานให้นะคะ ซึ่งก็เป็นผลดีกับน้องๆเหล่านี้ด้วยนะคะ ที่ได้ออกมาฝึกงานด้วยนะคะ ซึ่งเราคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แตกต่างกับบ้านเรามากเลยเนาะ อย่างบ้านเรานี่คือแบบว่าขั้นต่ำเลยเนี่ยคือต้องจบวุฒิปริญญาตรีนะคะ ปริญญาตรีนี่ยังถือว่าน้อยนะ ต้องแบบว่าเออปริญญาโท หรือว่าจบจากเมืองนอกหรือว่าแบบเรียนภาษาอังกฤษเก่งๆ หรือว่าเรียนเอกภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย แต่ที่นี่นะคะวุฒิขั้นต่ำคือม.6 นะคะ สามารถสมัครสอบได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ ไปเป็นอาชีพไหนมีpassion ทางด้านใดต่อเนี่ยก็สามารถที่จะ drop ไว้นะคะ มีอีกหลายคนเหมือนกันนะคะที่แมวรู้จักนะคะ ที่เคยแบบเป็นแอร์โฮสเตส100%ก็คือทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์นะคะ หรือว่า 5 วันนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ลาออกไปแล้วนะคะ ไปเป็นคุณครูบ้างก็มีนะคะ ในระหว่างที่เรียนจบม.6 มาเนี่ยบางคนก็อยากจะฝึกภาษาเนาะแล้วก็อยากจะได้เงินด้วยอย่างเงี้ยไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็เลยมาเป็นลูกเรือนะคะ มาเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ ซึ่ง เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แมวคิดว่าเพราะว่านอกจากจะได้ฝึก ภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษอะไรใด ๆ แล้วเนี่ยก็ยังได้เงินด้วยนะคะ ซึ่ง อาชีพแอร์เนี่ยถือว่าเป็นอาชีพที่ได้เงินเดือนเยอะมากเลย ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับอาชีพที่นักเรียนนักศึกษาฝึกงานอื่นๆนะคะ ดังนั้นคือเด็กๆเหล่านี้ก็จะเก็บเงินแล้วก็จะเอาไปเรียนต่อในระดับสูงขึ้น และมันก็มีเหมือนกันค่ะ คนที่ทำไปทำมาแล้วรักนะคะ อย่างเช่น เคยเป็นแอร์มาก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะเรียนจบวิศวกรมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทีนี้คือทำวิศวกรด้วยทำแอร์ด้วยนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโอ๊ยแอร์โฮสเตสเงินน้อยกว่าวิศวกร ลาออกไปทำวิศวกรซะ ไปทำวิศวกรได้ 5 ปีนะคะ 6 ปีนะคะ กลับมาเป็นแอร์โฮสเตสเหมือนเดิมก็มีนะคะ คือบ้านเนี่ยพื้นฐานอาจจะรวยอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะไม่มีปัญหาทางด้านการเงินสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่คนที่เนี่ยค่ะ เขาจะไม่ค่อย ทำงานที่ ได้เงินเยอะแต่เพียงอย่างเดียว เขาจะทำงานที่เขารักมาก่อนนะคะ เพราะว่า เขาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยว่าเราชอบสิ่งไหนเนี่ยเราควรจะทำสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานในสิ่งที่เรารักเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยทำงานออกมาได้ดีนะคะแล้วมีประสิทธิภาพนะคะ มันก็ไม่แปลกเลยที่ทำไมสังคมหรือว่าที่นี่นะคะ ประเทศนี้นี่มันถึงแบบ เป็นประเทศที่ดี เป็นประเทศที่แบบทุกคนประสบความสำเร็จน้อยมากเลยนะคะ ที่เรียนจบมาสายหนึ่งแล้วจะไปเป็นอีกอย่างหนึ่งคือแอร์โฮสเตสเนี่ยถือว่าเป็นงานสายบริการที่ใครๆก็ทำได้ ถ้าเกิดว่ามา train นะคะ ที่นี่เนี่ยจะไม่มีการเรียนแบบว่าโรงเรียนลูกเรือ หรือว่าโรงเรียนที่เป็นเกี่ยวกับการบริการบนเครื่องบินการบริหารการจัดการอะไรเงี้ยอันนี้จะไม่มีดังนั้นคือใครจบม.6 นะคะใครจบแบบว่าอนุปริญญาอะไรเงี้ยสามารถมา train ในสายงานนี้ได้เลยนะคะแล้วก็อาชีพอื่นๆก็ตามแต่นะคะ ทุกคนเนี่ยจะทำตาม passion ที่ตัวเองมี ดังนั้นคือคุณพี่วิศวะเมื่อกี้คือไปเป็นวิศวกรมาแล้ว มีความสุขแล้วนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหาความสุขตัวเองเจอในการมาเป็นหัวหน้าลูกเรือนะคะ ปัจจุบันนี้ก็กลับมาบินกับเรานะคะ คือแบบอย่างยาวนานมากเลยนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่นำมาฝากกันนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวแมวนะคะ ก็จะนั่งกินสตรอเบอรี่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ มีขนมด้วยนะคะเมื่อกี้เราซื้อขนมมา นี่นะคะ เดี๋ยวจะนั่งกินขนมนะคะ นั่งกินผลไม้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะชมวิวแบบนี้ค่ะทุกคน ชมวิวแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะกลับไปพักผ่อน ที่โรงแรม คืนนี้ค่ะ งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ norway ไปเรื่อยนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศ norway เป็นประเทศไปเรื่อยนะคะถือว่า เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งของรายการละกันนะคะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าแมวเนี่ยได้ไป layover ที่ไหนนะคะ แมวอาจจะนั่งรถไฟหรือว่านั่งรถบัสออกไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำรายการไปเรื่อยไปเรื่อยแบบนี้นะคะ มาให้กับทุกๆคนได้รับชมกันนะคะ แต่บอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าไม่มีข้อมูลใดๆนะคะ ก็คือเดี๋ยวไปหากันในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เมืองแท่งเจนนะคะ หรือว่าเมืองแทงเก้นเนี่ยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่แมวหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะทุกคนก็ได้ทราบว่าทะเลสาบทังเจนแห่งนี้เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนอร์เวย์เลยค่ะ โอ้โห พอหาข้อมูลเจอนะคะ รู้สึกดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะที่ครั้งหนึ่งเนี่ยได้มาเที่ยวทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนอร์เวย์แล้วนะคะ เอาไว้ layover คราวหน้าแมวจะพาทุกคนไปเที่ยวกันอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ